มันก็จะระบาดไปถึงทุกคนมันยิ่งกว่าคอลเซ็นเตอร์อีกแล้วทุกคนได้ผลประโยชน์หมดอ่ะ มินพีชญาได้ปีละ8 ล้านไม่รวมค่าคอมมิชชั่นทุกเดือน แซมยุรนันท์ได้6 ล้านไม่รวมค่าคอมมิชชั่นอีกทุกเดือน คุณคิดว่าเยอะไหม คุณคิดว่าเยอะไหมล่ะ อันนี้คือข้อเท็จจริง เราคุยกันบนข้อเท็จจริงเหตุและผล เรากำลังพูดถึงข้อกฎหมาย และการกระทำความโลภทุกคนมีหมด ผมก็โลภคนอื่นก็โลภ <coughs> แต่ถามว่าโลภแล้วเรา จะอาศัยแบบความโลภของคนแล้วเราจะไปละเมิดเขาหลอกลวงเขามันใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่อีกแหละ เราไม่ต้องไปดูอะไรหรอกเราดูข้อกฎหมายเหตุและผลก็พอแล้วอย่าไปเยอะเลย อย่าไปเยอะเลย ผิดก็คือผิด นะผิดมันก็ชัดเจนด้วยวิธีการผลของมันการกระทำชัดเจนอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรที่จะต้องเอาไปอธิบายไปมากกว่านั้น นะไม่ต้องไปอธิบายอะไรมันมากกว่านั้นหรอก นะฮะ มันมีเหตุและมีผลของมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปว่าคนที่เขาตั้งใจทำเพื่อให้สังคมมันดีขึ้นเพียงแค่คุณไม่ทำหรือคุณทำไม่ได้ หรือคุณมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือคุณ ไม่สนใจสังคมหรือคุณไร้เหตุผลเกินไปแค่นั้นน่ะ มานั่งบ่นกันอยู่ได้ ยิ่งตอนนี้ผมเห็นอะไรนะ พยายามจะมีเอาภาพดาราภาพมีนพิชญา มาแตะมาใส่กับเพลงเศร้าๆดูเหมือนว่า แล้วก็แบบมีแบบวลีพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นใจ อยากให้ อยากอะไรนะขอให้ปลอดภัยขอให้กลับมาเร็วๆขออายุนู่นเนี่ยอะไรเงี้ย คือคุณเข้าใจไหมคุณสงสารคนที่เขาเสียหายไหม คุณไม่ ถ้าคุณไม่เห็นใจผู้เสียหายแบบ โอ้โห เป็นเท่าไหร่คนนะไม่อยากจะคิด คุณอย่าทำเลยสงสารคนที่เข้ามาเห็นบ้าง หลายๆคนเขาเจ็บปวด มันก็เลยเป็นค่านิยมประหลาดอะ เอารูปผู้ต้องหามาแล้วก็มาใส่เพลงเศร้าเพลงดูมีราคา เพลงดูมีความสำคัญบัลลังก์เมฆ แผ่นฟ้าคือมันกลายเป็นว่าคุณกำลังจะแปลสารว่าเขาเป็นคนดี แต่เหมือนว่าถูกกระทำหรือตกอยู่ในช่วงแห่งความลำบาก พวกเราต้องไปให้กำลังใจเขารอคอยมันคนละเรื่องกันนะฮะ มันผมไม่ได้แอนตี้เขาซะทีเดียวนะแต่ผมไม่ชอบในสิ่งที่มันมีผลเสียหายต่อคนอื่นเท่านั้นเอง มันเสียหายจริงๆมันเสียหายโดยพิสูจน์ได้ แล้วเขาก็ชัดเจนมันเห็นอยู่เขาเคยพูดอะไร digital footprint มันมีอยู่แล้ว แล้วเวลาที่เขามาแถลงข่าวเขาพูดว่าอะไร มันก็ดีอยู่แล้ว เนี่ยอย่างคนเนี้ยอ่ะเขียนว่าจ้าพ่อคนดีน้องพลอยเนี่ย มันคือ เราผมไม่ได้เป็นคนดีผมคุยเรื่องของผม ถ้าคุณไม่สนใจคุณก็ออกไป อ่ะบล็อกให้ มันคนละเรื่องกันเนี่ย คนพวกนี้เอาจริงๆนะ ประเทศไทยไม่ไปไหนเพราะคนเหล่านี้แหละ เราไม่ได้พูดถึงดีหรือไม่ดีเราพูดถึงผิดและถูก ความเหมาะสม ก็นี่ไงคนผิดทำไมต้องยกย่องก็นั่นแหละ บล็อกมันเรียบร้อยแล้ว คือไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรก็ได้อยู่เฉยๆ จับได้ที่สังคมเป็นแบบเนี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ล้ำไป มันก็จะไปของมันเหมือนเดิมกลับมาลูปเดิม ใครเขาจะพยายามช่วยผลักดันให้มีมาตรฐานให้มีการหลอกลวงน้อยลงให้ตกหลุมพราง ให้สังคมมันดีขึ้นให้คุณปลอดภัย แต่คุณก็กลับมาลูปเนี้ย คนผมรู้ว่าคนที่เอาออกมาพิมพ์เป็นคนที่ไม่ได้กลุ่มผู้เสียหาย คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะผู้เสียหายคง กับครอบครัวญาติโกโหติกาเขาก็ไม่โพสหรอก เพราะฉะนั้น แยกแยะนิดนึงใช้เหตุและผลหน่อย ใช้เหตุและผลไม่งั้นสังคมมันอยู่ยาก ถ้าจะเอา emotional อย่างเดียวมันอยู่ยาก เข็นกันขนาดนี้ยังได้แค่นี้เลย <coughs> ถ้าไม่เข็นชีวิตจะไปทางไหนกันเนี่ย หรือจะให้อยู่เฉยๆก็ได้มันไม่ได้เดือดร้อนนะ อยากให้มีคนอย่างบอสและกรรชัยสัก10 ล้านคนไม่หรอกครับมันก็ยังมีคนบางคนที่แบบ ไปนั่งด่ากรรชัยเขาอยู่ได้ ว่า หิวแสงอยากดังสารเตี้ย อะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบบ โอ้โห ประโยชน์กับสิ่งที่คุณกล่าวหามันคนละเรื่องกันเลย นะมันคนละเรื่องกัน คุณต้องดูก่อนว่าถูกและผิด หรือมันคืออะไรความเหมาะสมมันคืออะไร ความโลภมันก่อให้เกิดปัญหาของคนอื่น มันคืออะไร คุณอย่าหลับหูหลับตาเข้าข้างไปเรื่อยเปื่อย มันทำให้สังคมมันอยู่ยาก มันยากอยู่แล้วยิ่งยากขึ้น ต้องเอาให้หนักจะได้ไม่กล้าทำอีกใช่ ดาราไม่ใช่เทวดาดาราก็มนุษย์ปกติเหมือนพ่อค้าแม่ค้าช่างก่อสร้าง พนักงานตามถนนเดินกันทั่วไปเหมือนกันใช้กฎหมายเดียวกัน มีศักดิ์ศรีเท่ากัน อย่าไปยกย่องให้มีศักดิ์ศรีเกินคน อย่าไปยกย่องให้มีศักดิ์ศรีเกินคนทำไมอ่ะถึงจะพูดเฉพาะดาราทำไมคุณไม่สงสารพอมั้งอ่ะ มินพีชญากับพอแซมกับพอกันกับพอก็เป็นคนเหมือนกันเท่ากัน ทำผิดในเคสเดียวกัน ทำไมจะต้องมานั่งแบบอวย คนทำความผิดเฉพาะเขาเป็นดาราผมไม่เข้าใจคนไทย อย่างนั้นก็ต้องไปอวยพอบางทีเพราะลูกพอก็มีอายุ14แล้วลูกผู้หญิง รอพอเธอกลับมากับเปิดเพลงบัลลังก์เมฆให้พอด้วย อย่างเงี้ย มันทำให้สังคมเราไปต่อยาก เพราะว่า mentality ของคนในสังคมเนี่ย มันดูแปลก มันดูแปลกผมดูแล้วผมสงสาร คนที่คอมเมนต์ว่าแปลกๆ คุณจะปล่อยให้สังคมที่เราอยู่มันแบบถูกก่อนทำลาย หรือถูกเอาเปรียบโดย คนที่วางแผนมาเพื่อการนี้เลยเหรอแล้วคุณก็จะปล่อยมันไปพอถูกจับได้ ไม่มีใครไม่ตั้งใจหรอกครับ ผมพูดได้เลย ทุกคนที่ถูกจับไปเนี่ย มันคือคนที่ตั้งใจทำให้มันเกิดทุกคน ถ้าไม่ตั้งใจเวลาแถลงข่าวเขาจะมาโกหกทำไม เวลามาแถลงข่าวยังโกหกไปทางอื่นอีก สำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็นั่นแหละครับ ก็มันก็เป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไง มันก็ต้องปล่อยไป ประเทศไทยก็ยังคงเป็นแบบนี้ เพราะถ้ามันเป็นแบบนี้บ่อยๆอ่ะ ผมก็คิดว่าก็ไม่อยากพูดเรื่องอะไรเลย คงไม่มีประโยชน์จะต้องทำตัวเป็นคนเห็นแก่ตัวคือทำมาหากินอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรเพื่อสังคม มันก็ได้แต่เงินอยู่แล้วไม่เห็นเป็นไร ถ้าตราบใดที่ หลายๆคิดเพียงแค่นี้ก็ทุกอย่างก็จบลง โอเค ถ้าไม่มีคนเหล่านี้พูดอ่ะใครจะพูดล่ะ แต่มีแต่คำพูดแล้ว คนฟังไหมล่ะนักข่าวมาทำข่าวไหมล่ะ แต่มีแต่คำพูดแล้วอันตรายไหมล่ะ เดี๋ยวนักเลงก็มาตบกระบาลอีก เดี๋ยวมาเฟียก็มาเข็นฆ่า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กำลังพูดเนี่ยเป็นคนที่ คนส่วนมากไม่กล้ารังแก ผู้มีอำนาจไม่กล้ารังแก อย่าง คุณหนุ่มกรรชัยคุณทนายคืออะไรแม้กระทั่งผมอ่ะผมพูดอ่ะคนไม่ค่อยกล้ารังแกถ้า คนทั่วไปพูดเดี๋ยวก็ถูกเรียกไปแล้ว คิดว่าแซมตั้งใจไหม ผมพูดได้คำเดียวว่าทุกคน รู้ทั้งหมดว่ามันคืออะไรโอเคปะ ถ้ารู้ทั้งหมดอ่ะเพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์อยู่ซ้ำๆอยู่มานานอยู่เป็นปี รู้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะบอกว่า ไม่รู้เรื่องไม่ได้ มีใครไม่รู้บ้างอยู่กันเป็นปีไปเที่ยวต่างประเทศไปกินข้าวทำงานขึ้นโชว์ อบรม รู้หมด ทุกคนรู้ทุกคนทราบ แต่ทุกคนไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ คำว่าไม่คิดว่าเป็นแบบนี้คือไม่คิดว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นขนาดนี้ ก็นึกว่าแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ก็จบ เพราะมันก็เคยมีมาแล้วหลายหลายเคส อย่างเช่นยี่ห้อเจเนสที่พอเคยทำอยู่มันก็ใช่หยอกอยู่เลยแต่พอสักพักมันจบไปก็เงียบๆไปน้ำขึ้นกระทบฝั่ง หัวหัวก็ได้เงินกันเป็นคนละร้อยเป็นคนละพันถูกปะ แต่เผอิญว่าเคสเนี้ยมันไม่จบไง เพราะว่า เคสมันใหญ่เกินแล้วมันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยว วันนี้คุณกันไปสภาทนายค่ะโอเคทุกคนเขา ก็อยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นน่ะ โอเคแต่ว่าการทำมันก็ต้องมีแสงมีสีไม่งั้นมันทำอะไรมันทำไม่ได้หรอกคุณก็อย่าไปด่าเขาเยอะ คนไม่มีแสงทำอะไรได้บ้างอ่ะ คุณจะให้ตามีตาคำไปทำแล้วมันมีแสงไหมล่ะมันก็ไม่มีแสงไม่มีแสงมันก็ไม่มีประโยชน์ พอไม่มีแสงมันก็มีแต่อันตรายพอคนมีแสงมันมีประโยชน์แล้วมันก็ไม่อันตรายเพราะว่า พวกมาเฟียเขาก็ไม่กล้าทำนี่ผมจะบอกให้ เมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกับ พิธีกร ช่องมากสีคนหนึ่งเป็นพิธีกรรายการลูกทุ่ง ชื่อดัง ที่เป็นอมตะมาก เขาเพิ่งสารภาพกับผมว่า เขาเปิดบิลไป 250,000 แต่เขาไม่ได้ไปแจ้งความเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย เขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำไงเขามีแต่ใบโอนเงิน เพราะว่า คนมาชวนเขา เขาไม่เอาก็แบบเซาซีโทรมานับครั้งไม่ถ้วนอ้อนวอน คนคนนั้นก็คือผู้บริหารช่อง7แหละ ที่เป็นข่าว อาศัยอำนาจและก็อาศัยตำแหน่ง จนเขาเกรงอกเกรงใจไม่รู้จะพูดยังไง จะให้เขาซื้ออย่างเดียว เขาก็ไม่ได้อยากซื้อของพวกนี้ใช้อยู่แล้วไง แต่ว่าด้วยความเกรงใจโทรมาและขอร้องเพราะว่าเขากำลังทำเป้าไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วมันไม่คือเป้าท่องเที่ยวอ่ะมันเป็นเป้าที่แบบ มันเป็นเป้าที่สุดคุ้มของบริษัทอยู่แล้วแล้วก็แบบพวกแม่ทีมอ่ะเขาก็จะต้องหาเงินได้ทั้งคอมมิชชั่นได้ทั้งเที่ยวกับพออย่างเงี้ย ก็เห็นดาราก็ไปกันทุกครั้งนะทั่วหน้า ในที่สุด คนที่ผมรู้จักคนเนี้ยที่เป็นพิธีกรช่อง7อยู่ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่เนี่ย รายการลูกทุ่งนะ ก็ยอมจ่าย 250,000ไม่ได้คุยกันเรื่องสินค้าเลย จนวันนี้สินค้าสักชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้แล้วคุณจะว่ายังไงล่ะ แล้วคุณคิดว่ามันคืออะไร หมดไป 250,000 บาทถ้วน โดยที่ไม่ได้กาแฟสักกล่อง มันคืออะไรอ่ะ แล้วมันคืออะไรคุณตีความได้ไหมมันคืออะไร มันคือเปิดบินเอาแต่เงินเปิดบินเอาแต่เงิน แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเยอะมากๆของ theicon มันไม่ได้เอาสินค้าไปส่ง เขาเรียกว่าระบบฝากสินค้ามันจึงไม่ต้องผลิตสินค้าไง ได้แต่เงินมาได้แต่เงินมา พูดง่ายๆขอบริจาคอะขอเงินมาระดมทุนอะ 250,000ได้ไปเปล่าๆไปปี้ ก็อยู่ๆก็ให้เงินเหมือนให้เงินเขาไปอะ 250,000สินค้าไม่ได้เลย